ừ không không có phóng nè không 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 đây là đứa con ăn chứ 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 แต่ว่าได้กับลงสู่ทีมฮ้องน้ำดีน้ำดีเอาแบบแล้วนะตอนานเลยแบบนี้ชิมก็้มายังสองสามปีไหถ้ากลัวยกก็กลับข้างอีกเอ้ะเฮ้ยเา้ยยางยเกี้กันอยู่ถ้ากลวยกกกลับก้เลยอะ